เจอกูไอ้เหี้ย ปัจจุบันเลยอัลลอฮฺอักบาร์เลยนะอัลลอฮฺอักบาร์ตุ้ม <laughs> ตายตายตาย
อุ้ยเด็ดดีวะนี่
ตายตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนเด็ดดียิงหาโตละ โคตรร้อนอ่ะ
เหี้ยรถถังโคตรโหด เออ ไอ้เหี้ยนี่ซองว่ะซองว่ะซองว่ะ
เอ๊ะต้องมาต้องมา เก้าเก้าเมตรเก้าเก้าเมตร
หัวแตกเลย
วัดได้วัดได้ถ้าใจถึงอ่ะ
เขานั่นซองกลางเดือนเลยดิมัน
กูเห็น ไม่มันเห็นกูไม่เห็นกู
อ๋อ
มันก็เลยวัดเชิงกันว่าขนาด
ผมหันมาเช็คเดี๋ยวนั่นซองเลยว่ะ
เออ มันนอนฟังเลยหัวก็หัวว่าขนาดกูกับหัวมันกับหัว เออ ไอ้ทนายเปิดครับ
เยสสไนเปอร์มาผมมาแล้ว ชุบไปก่อนเพื่อนสวัสดีครับ ไม่ใช่ไหมจ๊ะ
สองนัดการันตีตายอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เออ คือแต่มันจริงมันจริงทนายกูอ่ะ มาดิเล่นเดียมาดิ
โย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  โยโยโย ว้าว ครับตรงนี้ มา จะเอ๋ เอาเพื่อนสวัสดีครับ
ไอ้สไนกล้องฟ้องกันอ่ะ
โอ้เพื่อนตาย
ตายตายตายไอ้เหี้ยลิ้นดีๆตายลิ้นดีๆโดนกูเอาขึ้นไอ้สัส
เอาผมเสร็จแล้ว มาโอ้โหระเบิด ไม่ใช่ส้มโป่งอยู่แต่ จะเอ๋สวัสดีครับ อ่าฮะ โอ้เพื่อนโอ้ยกำลังไป
ตายตายตาย112 เมตร112 เมตร
มาละไอ้ดำ มาจัดเลยแกงหมออ่ะ
เงียนคิ้วไง
แกงหมอไอ้เหี้ย
กับหมอมันเงียนคิ้วไอ้เหี้ย
แล้วแบบ คนนอนตายกันหรือว่าดึงกันเนี่ย ยิ่งกันอยู่หั่นแหละ กูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยเข้าใจอารมณ์หมอละ มันตายจนชุบบ่ทันอ่ะ
โอ้ยสไนเปอร์ กูสวนว่ะ ไอ้แค่ดิตี้มันยิงกูสองตัวแล้วไอ้กูศูนย์ว่ะ
ลมเอาลมเอา
เอ้าจุดเกิดกู
วาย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  ยัดยิงยัดรูเข้าหัวเย็ดเค ยิงยัดรู
เข้าหัวอีกตัวหนึ่งเฮ้ยกูแม่นเหรอวะ
เชียเอาจัดเอาจัด sniper มาละ
200 เมตร
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ smoke วะ smoke วะ <laughs>
ไอ้ดีดีกูเห็นดีดีละเห็นดีดีละกูจำเชิงมันได้ไหม
อืม
ใช่วะกูเห็นเลย
วาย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 หมูตายเต็มเลยสี่หาตัว
ที่เดิมๆไม่ได้
ต้ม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 
Allied troops engaging at Objective Charlie.
เอาสวัสดีครับ ตายตาย
มีตัวมาหลวงกูแล้ววะ
แย่แย่วัดวัดวัดอย่าวัดสไนตีอย่าวัดสไนตี
นี่
3 เม็ดตายโอเค3 เม็ดตาย ว้าวว้าว
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
มาละ
อ๋อ sniper sniper
วิทย์ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายมึงซ้ายมึง
อู้
หมอมันจะมาลวงแล้วไอ้เหี้ย
ไอหมู
Roger that.
<laughs> ไอหมอ
Artillery barrage incoming.
หมอมันล้วงว่ะ
เห็นละ
แปะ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 เต็มเลยคือลือเลย เยอะจัด เห็นกูละ โอ้
วางจุดเกิดละวิทย์ต้องเล่นแอตโต้ให้กูอ่ะให้กูเล่นตุ้ม เฮ้ยมันเห็นกูละ เห็นได้ไงวะไอ้สัตว์ สัตว์หลบมันต้องไกล
Our forces are moving to attack Charlie 1.
อ้าวสวัสดีครับโอ้ย โอ้
เฮ้ยมันโถมเข้ามา
พี่ดำ เฮ้ยยิงพี่ดำไปตายพี่ดำแม่งถึกจังวะ
Push harder and capture the sector.
อืม แอม
ไว้อะไรอ่ะ
แอม ตำราวข้าวมันไก่สวัสดีครับ
Have marked a high-value objective.
ไม่ตายครับไม่ตายครับโอ้โห
ไป
ไม่ตายไม่ตาย สวัสดีครับ ไม่ตาย
ไป
ไม่ตาย
Objective Charlie clear. Press on.
ไม่ตายอย่าเพิ่งตาย
ไอ้มันไถสไนด์ไว้เหี้ย
ไม่ตายเออ ไม่ดำ
Laying smoke screen! You're lucky to have me!
กูยืนนิ่งๆนิ่งมันก็ยิงกูบ่ถือไอ้เหี้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เข้าหลัง นี่ไม่ใช่
ไม่ต้องวิ่งหนี
มันกระชุบกันเขากระชุบกันแม่งกับว่าตายเป็นยักแก่ห่านี่
Doctor is here!
ไป
ผมเล่นแต่ sniper ครับผมได้ตำแหน่งที่เข้าตัวแล้วเข้ามือที่สุดแล้ว
sniper กูแล้ว
อุ้ย ระเบิดสวน
เออไอพวกติมคนหนึ่งอะนะ
นะครับผมขอติ่งคนหนึ่งแล้วกันครับ พี่โดโชว์ตึงนะครับ เฮ้ยมันถ่ายจุดเกิดกูละไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไปนอนแบบติ๋มสี่คนนี่เป็นยังไงวะ
<laughs> นอนตีมืดตายคนหนึงก็ชุบกันในจังซั่นแหละ วาย มันบอทบ่วะ
ลงสปากูโดนมางละ